นี่ก็คือเสียค่าบริการ 200 บาทนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำฟรี น้ำแข็งตักฟรีนะคะ แล้วก็มีไฟฟ้าเสียบให้ฟรี แต่ว่าค่าบริการต่อคนก็คือคนละ 200 บาท ก็มีเต็นท์ ก็เอาเต็นท์มา เขาก็กางเต็นท์กัน จะอยู่กี่วันก็อยู่ไป ก็มีจุดชาร์จไฟให้ ตรงนี้ ก็ลากไป ทางน้ำเล็กๆเป็นฝาย
ชื่อผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าที่เคยเห็นก็ทางนี้มีเขา สภาพ มีไฟก็ให้เขาติด